สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเป็นอะไรล่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะเนาะ แต่ผมก็ ตอบคอมเมนต์อยู่หรอกพี่น้องเพราะว่า ตอบจนจักสิตอบมันไหนเลยพี่น้องคือ มันเดิมๆซ้ำๆอะเนาะ ไอ้เรื่องไอ้โซ่ซอยเนี่ยพี่น้อง คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าโซ่ไอ้โซ่ซอยโซ่ผ่าไม้นะ เพิ่นว่าพี่โซ่ผ่าไม้ของเจ้าอ่ะเอาเดือยออกไหมว่าซั่น ลบเดือยออกประมาณไหนหรือว่าหักหน่อเลยหรือเปล่าหรือใช้โซ่เล็กโซ่ใหญ่ใช้โซ่รุ่นไหนถามกันมาตลอดเลยว่าผ่าไม้จังสั้นจังซี่ ว่าไอ้ ใช้ไอ้ บาร์ตัวไหนบาร์เท่าไหร่บาร์ยาวเท่าไหร่ผ่าได้ผ่าอะไรไม่ได้ผมก็ ผมสิรวบรวมตอบเลยพี่น้อง เทคนิควิธีการทำโซ่ผ่าของผมนะพี่น้อง ก็คือไอ้โซ่ผ่าผมนี่ ผมสิบ่เอาเดือยออกหมดเลยพี่น้อง คือผมจะย้ำผมจะบอกตลอดนะ เทคนิคการทำโซ่ผ่าโซ่ซอยเนี่ยผมจะ ไม่เอาเดือยออกหมดพี่น้อง ผมจะ เอาออกแค่2ครั้งแค่นั้นแหละ ผมจะบ่หักนอออก ผมจะไม่หักนอออกคือมันก็มีเนาะบางคนมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะ แต่สำหรับผมนี่ผมบ่เอาออกพี่น้องเพราะว่าไอ้เอาหน่อโซ่ออกนี่มันข้อเสียมันหลายพี่น้อง ข้อเสียมันเยอะ มันหลักๆก็คือ ทำให้โซ่มันยืดไวพี่น้องโซ่มันยืดเร็วแล้วก็เฮ็ดให้โซ่ขาดพู้นละ แล้วก็มันกระชากพี่น้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราผ่าไม้แข็งนะพี่น้องถ้าเราหักหน่อไอ้ตัวนี้ออกอ่ะมันผ่าไม่ได้เลยแหละไม้แข็งอ่ะผ่าไม่ได้เลยกระโดด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วทำให้โซ่ขาด แล้วโซ่ก็หมดคมไวด้วย มานี่ อันนี้สิพูดถึง เทคนิคของผมนะพี่น้องเด้อผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วแหละว่าไอ้โซ่ซอยเนี่ยผมทำยังไงผมก็ได้ลงคลิปไปบ้างนั่นแหละแต่ก็ยังมีถามเข้ามาเนาะ ก็สิมาตอบในคลิปนี้อีกทีนึง แล้วก็สิให้พี่น้องดูจะๆเลย ก็คือไอ้โซ่ผ่าของผมนะพี่น้องผมจะไม่ใช้โซ่ 3/8P นะพี่น้องผมจะชอบใช้ไอ้โซ่ไอ้ 3/8 รุ่นกลางพี่น้อง ที่ผมใช้ก็คือผมใช้เป็นโซ่ไอ้สตินพี่น้องสตินแท้นะ เบอร์3653นั่นแหละโซ่ผ่านั่นแหละ เบอร์3653ตีน6นี่พี่น้องเบิ้ง 3653ตีน6นี่เห็นบ่ ของแท้พี่น้องผมใส่แต่ของแท้ นี่สติน เพราะว่าไอ้ของแท้นี่ มัน เขาเรียกว่านั่นไหนล่ะ คือ มันใช้ง่ายนะพี่น้อง มันดีกว่าน่ะเพราะว่าเป็นงานละเอียดเนาะ งานละเอียดเนี่ยเราต้องใช้ของแท้พี่น้องงานผ่าไม้เรา เน้นความสวยงามเน้นฝีมือเนาะมันก็ต้องใช้ความละเอียด เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้เป็นโซ่แท้พี่น้อง แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่ใครอยากหัดซอยผ่าไม้ก็แนะนำให้ใช้เป็นโซ่ของแท้เลยพี่น้องเด้อ อย่าไปใส่โซ่โนเนมโซ่ไม่มียี่ห้อพวกนั้นนะอย่าไปใส่ แล้วก็แนะนำให้เป็นโซ่หลังมนพี่น้อง ต้องเป็นโซ่หลังมนเท่านั้น ย้ำอีกทีนึงพี่น้อง ต้องเป็นโซ่หลังมนเท่านั้นอย่าเอาโซ่หลังเหลี่ยมมาทำเป็นโซ่ผ่าเด็ดขาดพี่น้อง ผมก็บอกตลอดแหละว่าโซ่ผ่าต้องใช้โซ่หลังมน อย่าไปเอาโซ่หลังเหลี่ยมมาเฮ็ด ถ้าเอาโซ่หลังเหลี่ยมมาเฮ็ดมัน โอ้มันไม่คือพี่น้อง มันบ่คือมันสู้ไอ้โซ่หลังมนไม่ได้หรอกมันประสิทธิภาพมันความสวยงามมันดีกว่าไอ้ตัวเนี้ย นี่พี่น้อง เข้าเรื่องเลยเนาะเดี๋ยวสิว่าหาว่ายาวว่าวหลายสิว่านี่ ผมสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่อันนี้มันเป็นโซ่เบอร์3653พี่น้อง3653โซ่ซอยของแท้สตินพี่น้อง ของแท้สติน นี่ สิให้เบิ่งเทียบให้เบิ่ง นี่เห็นบ่นี่โซ่มาใหม่ๆนี่ถ้าเป็นโซ่ซอยนี่พี่น้อง เห็นบ่เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ไปแล้วแหละนี่ ครั้งแรกไงครั้งแรกมันจะใหม่แบบนี้มันบ่มันจะเป็นโซ่ใหม่แบบนี้เลยไม่ได้ลบอะไรเนี่ยผมมาถึงปุ๊บอ่ะผมก็จะลบเลยตัวนี้ออก ลบออกนิดเดียวพี่น้องนี่เห็นบ่ลบให้มันถึงขีดมันเนี่ย นี่ ลบให้มันถึงขีดมันเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้เป็นโซ่ใหม่แล้วผมเอามายกตัวอย่างให้ดู เนี่ยลบให้เป็นขีดมันอย่างเงี้ย ถึงขีดมันแค่นี้ ก็ผ่าได้แล้วนี่พี่น้อง เนี่ยแค่นี้เอง เราผ่านี่ผ่าแบบผ่ากินคำใหญ่ได้เลยพี่น้อง พูดพวดเลย เราไม่ต้องไปแบบเซาะทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยอ่ะ อันนี้ผ่าแบบ smooth ด้วยแล้วก็เร็วด้วยนะพี่น้อง ผมกล้าท้าเลยนะกับคนเขาบอกว่า ไอ้หักเดือยออกหมดแล้วมันจะกินเร็วนะ ผมกล้าท้าเลย เอาโซ่ออกประมาณเนี้ย กินเร็วเหมือนกัน นี่ คือมาครั้งแรกปุ๊บเอาเดือยออกเลย แต่ถ้าเรา อยากไปแต่งเวลาเราไอ้แต่งหนอแต่งอะไรก็ผมแต่งแค่2รอบแค่นั้นแหละพี่น้อง คืออย่างอันเนี้ย นี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่ ส่วนหน่อมันก็ เฮ้ย ไม่ใช่หน่อสิเนาะ คมมันนะพี่น้อง นี่ ว่ามันคือมั่ววะ โอ้ เบิ่งยากครับพี่น้อง นี่ มันก็ นี่ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ องศามันอะเนาะ นี่องศามันก็เอียงประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ แล้วเวลาเราตะไบนะพี่น้อง เวลาเราตะไบเนี่ย ตะไบ เดี๋ยว โอ้ย นี่พี่น้อง เวลาเราตะไบนี่ ตะไบ 90 องศาอย่างงี้พี่น้อง แต่ว่าให้หักลงจั่งซี้ หักลงจั่งซี้ เห็นบ่ ตั้ง 90 องศาอย่างงี้ เวลาตะไบให้หักลงงี้ แบบนี้พี่น้อง มันจะช่วยให้คมมันเนี่ยเอียงนิดนึง เห็นบ่ คมมันสิเอียงน้อยหนึ่ง เห็นบ่นี่ ละเฮ็ดให้มันไม้นี่มันจะเป็นเส้นดีพี่น้อง มันจะกินไม้เป็นเส้นดี เปรียบเทียบเหมือนผานหัวหมูนะพี่น้อง ผานหัวหมูมันก็จะเอียงๆ นิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง แต่ถ้าเราตะไบเป็น 90 องศาไปเลยก็ได้อยู่ แต่ว่าขี้เลื่อยเนี่ยมันจะออกมาแบบ มันอยากมุ่นกระต๊อดกระแต๊ดพี่น้อง แต่ถ้าเราทำคมให้มันเอียงๆ แบบเนี้ย ขี้เลื่อยมันสิยาวดี เทคนิควิธีการของผมก็ประมาณเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาใช้ไปสักครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ใช้ไปถึงครึ่งหนึ่ง เราก็ลบเดือยออกอีก ลบเดือยออก ลบเลยขีดอันนี้ลงมานิดนึง แล้วก็ใส่ไปจนหมดเลย นี่ ผมสิเอาตัวอย่างให้เบิ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ อันนี้ผมใช้จนหมดแล้วเนี่ย เห็นบ่นี่ โซ่ซอยเหมือนกัน เนี่ย ผมลบอันนี้เป็นครั้งที่สองเนี่ย ก็ใช้จนหมดแล้ว ใส่จนหมดแล้วนี่ นี่ มันก็ยังกินไม้ดีเลย แต่ว่ามันยืดนี่แหละ ผมก็เลยบ่ใส่ กะ ที่ผมทำโซ่ซอยก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็คือผมจะไม่เอาเดือยออกหมดพี่น้อง กะแจ้งให้รู้กันนะเนาะ อย่างว่าเทคนิคของใครของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าถามเทคนิคผม ผมก็ทำประมาณนี้แหละ ผมจะไม่หักเดือย กะประมาณนี้พี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เอาไปทำลองเบิ่งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง กะส่ำนี้ละพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า มันยาวแล้ว 9 นาทีแล้วเนาะ ส่ำนี้ละพี่น้อง สำบายดี